สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกคนครับผมตอนนี้เราอยู่เกม Seven Knight คาคาวกันอีกครั้งครับผม วันนี้เราจะมารีวิวนะครับ เอสปาด้าAwake ครับ นี่เธอก็มาครับผม
편히 잠드소서.
นี่ครับ หนึ่งในทีมกางเกงศักดิ์สิทธิ์ครับผมตัวที่4มาแล้วครับ นะครับการมาของเธอนั้น ทำให้ เกิดแรงกระเพื่อมนะสั่นสะเทือนกันทั้งเซิร์ฟเลยทีเดียวครับเพราะว่า เล่นไม่ได้ ทั้งวันเลยครับวันนี้
편히 잠드소서.
นะครับ เราไปดูดีกว่าครับ นี่ครับ เอสปาด้าครับนี่ธรรมดาครับ
편히 잠드 소서.
ดึงเลยครับ ออกก่อนครับ จะดู
편히 잠드소서.
Awake ครับดูครับ
그대
โอ้โห
구원받고 싶은가?
จะปิดทำไมครับเสื้อคลุมนี้เอาออกเลยไหมครับเอาไปมัดเอวก็ได้ครับ รู้สึกว่า มือซ้ายนี่จะดึง <laughs> อะไรไม่ใส่กางเกงในเปล่าครับพี่โอ้โหครับ นะครับก็ Awake แทบไม่ต่างจากเดิมเท่าไหร่ครับเปลี่ยนแค่สีผ้าคลุม สีผมนะครับ แล้วก็ชุดครับผม ครับส่วนเรื่อง skill เดี๋ยวค่อยไปดูกันทีหลังครับ นี่ครับ skill ทั้งหลาย นะครับก็จะเอาแบบคร่าวๆแล้วกันครับนะครับ เหมือนเดิมครับ การจะ awake ต้องมีครับ หิน awake 300ครับกับ เงิน 300,000 เรามีแล้วเรากดเลยครับ ไป นี่ครับ awake แล้วมาแล้วครับ
그대 구원받고 싶은가?
เอสปาด้า awake ครับ
그대 도 구원받 고 싶
นี่ครับ ในที่สุดก็มาจนได้ครับ เราไปดู skill กันดีกว่าครับว่าเป็นยังไงครับผม เอาละครับเรามาดู skill นะครับ passive นะครับนี่ครับ ของเอสปาด้า Awake นะครับวันนี้ นะครับก็ มีสถานะนะครับ บล็อกการโจมตีนะครับแล้วก็ลด damage ที่ได้รับ ลง 50% ทั้งทีมนะครับแล้วก็ กันสถานะเลือดออก 6 turn นะครับ นี่ครับ สำหรับเอสปาด้านะครับ skill passive นะครับ ต่อไปก็ skill ล่างครับก็โจมตีนะครับ1เป้าหมาย 600% นะครับ ไม่สน defense นะครับ แล้วก็ติดสถานะ dead 2 turn นะครับ แต่ถ้า มีตัว กันสถานะ dead นะครับก็จะเป็น โจมตี 100% แทนนะครับ จะเพิ่มอีกเป็น 100% นะครับเป็น 700 หรือเปล่าประมาณนั้นนะครับ skill บนนะครับผมก็ โจมตี 120% นะครับ 5 เป้าหมาย ทะลุ buff effect ครับ ทะลุ buff นะครับ ส่วน skill Awake ครับผมอันนี้ครับ ก็จะเป็น โจมตี 900% นะครับ1เป้าหมายนะครับทะลุ buff นะครับ แล้วก็ตัวเองนะครับ เพิ่ม ได้ buff เพิ่มพลังโจมตีนะครับ 100% 2 turn นะครับ แต่ว่าจะลดลงทุกครั้งที่โจมตีนะครับ รวมถึงการเคาน์เตอร์หรือว่า ตี speed นะครับ ก็จะลดนะครับ ก็ประมาณนี้ครับคร่าวๆครับอาจจะตรงไม่ตรง นะครับ เพราะว่าเอา Google Translate แปลแล้วก็มาเรียบเรียงอีกครั้งหนึ่งนะครับ โจมตีธรรมดาครับนี่ครับ โอ้โหโจมตี10 คีย์ครับ คือผ้าคลุมนี้ถอดออกได้ไหมเนี่ย แล้วนี้ ดึงชายกระโปรงมาปิดนะครับสงสัยไม่ใส่กางเกงใน <laughs> skill ล่างครับ นี่ครับโอ้โหผ้าคลุมปิวเลยครับดูครับ นี่ครับ skill ล่างครับโจมตี 600% หนึ่งเป้าหมายครับไม่สน defense ครับ แล้วก็ติด death ด้วยนะครับ2 turn นะครับ skill บนครับ โอ้โห ก็คล้ายๆเก่านะครับ โจมตี 120% 5 เป้าหมายทะลุ buff effect ครับผม มาดู skill Awake ดีกว่าครับ นี่ครับ โอ้โห แทงดาบครับ ก็ยังไม่ถือว่าอลังนะครับอลังการเท่าไหร่ นะครับ ถ้าเทียบกับเคลิเอลนี่รู้สึกเคลิเอลที่มาก่อนหน้านี้จะอลังการมากกว่า นี่ครับ โจมตี 900% หนึ่งเป้าหมายครับทะลุ buff ครับ แล้วก็ตัวเองจะได้ buff เพิ่มพลังโจมตี2 turn นะครับแต่ว่าจะลดลงนะครับ ทุกครั้งที่โจมตีนะครับ นี่ครับ เปลี่ยงเข้าไปครับโอ้โห นะครับ ก็ถือว่า skill ยังไม่ค่อยอลังเท่าไหร่ครับ นะครับ นะครับ ยังสู้คิริเอลนะครับ คิริเอลนี่ถือว่าอลังการมากครับแต่ว่า ความเท่ก็พอมีครับนะครับ เราก็ลองไป ใส่ของนะครับ มันเป็นเวทใช่ไหม ก็ต้องใส่ของเวทอะครับ เกาะอะไรดีวะ อันนี้เลยดีกว่าไหม ครับ อันนี้เอาไว้ นี่ครับ แล้วก็ เพชรก็ใส่ไปก่อนนะครับไม่ต้องซีเรียสครับเรา <laughs> นะครับ มีอะไรก็ใส่ไปก่อนครับ การทดสอบครับอย่าไปซีเรียสมัน นะครับ อาวุธ เป็นเวทนะครับเป็นเวท มีอะไรที่ damage หนักๆไหม นี่ครับ จัดไปเลยดีกว่า ครับ เราไม่มีประดับอยู่แล้วครับ ไปครับเราก็จะไป ลองทดสอบกันครับที่ แมป นี่ครับ 8/20 ครับ จัดเลยครับว่าเป็นไงครับ ก็เอาทีมอเวกเอ้ยไม่ใช่ทีมห้ากางเกงศักดิ์สิทธิ์มาด้วยกันแล้วครับนะครับ ลองดูครับ มันจะบล็อก damage ให้ทีมได้ไหมครับ โนซีนเปิดหัวก็แล้วครับ ไหนครับทะลุ buff จริงว่าครับ skill แรกครับ โอ้โหครับ skill 2ครับดูครับ โจมตี5เป้าหมายครับนี่ครับ ทะลุ buff นะครับเมื่อกี้นี่ครับ แล้วก็ติดเดทด้วยครับ โอ้โห ผมว่าเหมาะสำหรับเอาไป combo กับทีมเดทกับทีมที่มีลุกมี crit นะครับน่าจะดี ยังไม่ได้ลอง skill Awake เลยครับ skill Awake มาแล้วครับ เดี๋ยว
사라져.
ครับ <laughs> หุ่นกระป๋องนี่ติดหุ่นกระป๋องเหมือนกันครับโอ้โห ถ้าทีมนี้อยู่ด้วยกันนี่ผมว่าก็เหมาะนะครับถ้าเอาไว้ครบ5ตัวดูครับ มีทั้งตัวกันสถานะครับ มีตัวทำช็อตครับ กัน damage มี damage ทุกอย่างครับ โดนใบแล้วครับนี่ โอ้โดนใบแล้วครับ สวยแล้วแบบนี้ คลิป ตอนนี้ยังพึ่งซิกอยู่ครับ โอ้โหดีโลน ซิกเรา มาแล้วครับ โอ้ลวงครับ นี่ครับ โอ้ทีมเรายังติดใบครับไม่มีตัว กันสถานะครับ อ๋อยังใช้ skill Awake ไม่ได้ครับ อยากดูครับว่า โอ้โหติดช็อตดิ โอ้โห หุ่นกระป๋องมาเหยียบเราแล้ว เพิ่มคูลดาวเข้าไปอีก
해방이다.
โอ้เรียบร้อยแล้ว เจอนี่เข้าไป ตูมหายครับ นั่นแหละครับ โอ้โห สรุป เอสปาด้าเรายังไม่ได้ใช้เลยครับ
섬멸 완료.
เรามาลองลง PVP ครับ เป็นยังไงบ้างครับ จะใช้ได้หรือเปล่า ทีมเราก็ประมาณนี้ครับ แต่ว่า ขอเปลี่ยนหน่อยครับ ในเมื่อมา เป็นทีมก็เอาทีมมาลงเลยครับ นี่ครับ นี่ครับ ขอใช้ทีมนี้หน่อยครับ นี่ครับ <laughs> มาเป็นแก๊งเลยครับ แก๊งนี้ครับ กางเขนศักดิ์สิทธิ์ครับ ลองดูครับ เป็นยังไงครับ ไปเลยครับ
섬멸 완료.
ลงไปแล้วครับ อ้าว เดรอนล่วงครับ เรามีนี่การสตันเอาเอปาด้ามาครับ จ่อหัวยิงเลยโอ้โห ดอกเดียวรูดี้ล่วงครับ โอ้โห สกิลล่างครับ นี่ครับ โอ้โห เกมนี้ เพิ่งได้เห็นเอสปาด้าครับ ยิงทีเดียว รูดี้ล่วงเลยครับ เอสปาด้ามายิงธนูบัฟครับ อ้าว ตัวเองโดนสะท้อนตายไปครับ <laughs> อ้าวนี่แหละครับจุดบอด จุดบอดคือมันไม่มีเกาะนะครับ มันมีแต่ลด damage แค่ 50% ครับ แต่ว่า skill แรงจริงครับ
사실 한
แต่ว่าต้องปั้นถึงเวล 40 ก่อนหรือเปล่าครับถึงจะเห็นผลครับ โอ้นี่เจอบาติสต้าเวล 40 นี่ไม่น่ารอดครับ ครับ โอ้โหนี่นะครับล่วงไปแล้วครับ <laughs> เอสปาด้าผม เหยียบไปครับ
사라져.
อ้าวขายล่วงครับ โอ้โหมาแล้วครับ skill นี้ครับ
해방
อ้าวชนะครับ อ่ะยังไม่เห็นเอสปาด้า
섬멸 완료.
ทำอะไรได้ครับ แต่ว่าของผมนี่อาจจะเพิ่งปั้นนะครับยังไม่ได้เน้นอะไรมากมาย
섬 멸 완 료.
สรุปเลยแล้วกันครับสำหรับเอสปาด้านะครับAwake นะครับในความคิดของผมนะ ก็ นับเป็นตัวที่
그대 구원받고 싶
น่าใช้อีกตัวหนึ่งครับ นะครับสำหรับการตีมังกรนะครับตีบอส วัวนะครับซึ่งมาใหม่นะครับ แต่ว่าการลง PVP นะครับ ผมเห็นยังมีจุดบอดของผมอาจจะปั้นยังไม่ถึงนะเพิ่งใส่ของอะไรก็ยังไม่ถึงนะ หรือว่าการประกอบทีมนะครับก็ยังไม่ดีพอนะครับ ก็เลยทำให้อาจจะไม่ได้เห็นผลนะครับสำหรับคนที่ มีถึงเวล 40 แล้วนะครับก็อาจจะทำได้ดีกว่านี้นะครับแต่สำหรับความคิดผมนะ ผมคิดว่า มันยังไม่มี skill นะครับ สำหรับกันตัวเองนะครับเหมือนกับลูริหรือว่าเซอินนะครับ ซึ่งจะมี skill กัน พลังโจมตีนะครับเป็นครั้งนะครับ มันก็เลยทำให้มันตายง่ายนั่นเองนะครับ แต่ถึงมันจะมีลด damage เวทนะครับ 50% ทั้งทีมนะครับ แล้วก็กันสถานะเลือดออกแต่ว่า <laughs> เดี๋ยวนี้นะครับ PVP มันก็ไม่ได้มีทีมเวทอย่างเดียวนะครับ บางทีมันก็เจอ อย่างเซอินอย่างนี้มันก็ไม่ได้ตีเป็นเวทนะครับ เจอเข้าไปก็ขี้แตกครับประมาณนั้นครับนะครับ เทโออย่างนี้ครับ <laughs> นะครับตัว damage หนักๆบางทีมันก็ไม่มีตัวเวทนะครับ ก็โดนเข้าไปก็ร่วงนะครับ แล้วก็ มันจะเป็นตัวโจมตีที่ แรงนะครับ skill มันแรงจริงครับ อันนี้แรงจริง มีทั้งทะลุ buff แต่ว่าต้องมีตัวมาเสริมอย่างเช่น ยกตัวอย่างทำให้พลังเวทมันเพิ่มขึ้นก็คือ เออหลางอย่างนี้นะครับเป็นตัว passive ที่มาช่วยเสริมให้มันนะครับ หรือไม่ก็ S มาลดเกราะซึ่งผมไม่ได้เอาลงนะผมไม่ได้ทดสอบให้ดีดูแต่ว่า ความคิดผมก็คร่าวๆนะแค่เพิ่มพลังโจมตีแล้วก็มีเพิ่ม พลังป้องกันนะครับ ให้มันนะครับอย่าง ลูดี้อย่างนี้ครับมาเพิ่มพลังป้องกันขึ้นไปอีกนะครับหรือไม่ก็ น้องตุ้มอย่างนี้ครับ มาเพิ่ม โดนโจมตีนะครับ ให้มันเพราะว่ามันค่อนข้างจะบางนะในความคิดผมถึงจะมีสถานะบล็อกนะครับหรือว่า ลด damage จากเวทแต่ว่าถ้าเราไม่เจอทีม แบบเวทอย่างนี้นะครับ มันก็ยากครับผมแล้วก็ ส่วน ทีมที่เหมาะกับมันก็ ถ้าจะ combo นะครับเล่น combo ก็ทีมที่มี สถานะ death เหมือนกันนะครับอย่างคริสอย่างลุกอย่างเงี้ยเอามายืนคู่กับมันครับ <laughs> ก็ death 3ตัวก็น่าจะมีร่วงครับฝั่งนู้นนะครับ หรือไม่ก็ทีมเวทนะครับ ที่หวัง damage จากมันนะครับ ก็ต้องเอาตัวเพิ่มพลังเวทมาเพิ่มนะครับประมาณนี้ครับผม แต่ส่วนมากผมคิดว่ามันยังบางอยู่แต่ว่า ต้องลองปั้นถึง 40 เหมือน ลูลี่กับเซอินซึ่ง ใน PVP นะครับก็ใช้ได้นะครับใช้ได้ ก็พอใช้ได้นะพอไปได้นะครับ PVP นะครับแต่ว่า จะเด่น ทางอื่นมากกว่านะครับแต่ว่าลูลี่กับซีอินนี่ก็ ถือว่ายังใช้ได้นะ PVP นะครับแต่ว่าต้องหาตัวมาประกอบ ซึ่ง สองตัวนี้มันก็มีมันจะเด่นตรง damage แล้วก็พลังป้องกันนะครับ แต่ว่าเอสปาด้ากับซิกนี่ ยังไม่มีตรงนี้ครับคือโดนแล้วร่วงครับ มีแค่สถานะ <laughs> นะครับสถานะที่ยังคงอยู่แต่ตัวเองตายไปแล้วครับ จากนั้นก็ต้องหา ของนะครับมาใส่ให้มันถึกๆนะครับของเลือดอย่างนี้นะครับ ให้มันถึกๆนะครับ นี่ก็เป็นความคิดของผมนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้ก่อนครับรีวิว เอสปาด้าAwaken ครับผม อาจจะมาช้าหน่อยครับวันนี้ นะครับ ตอนนี้ก็ตี 2กว่านะครับ ยังมานั่งอัดนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามเข้ามารับชมนะครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าผม